คำถามเกี่ยวกับสลากออมทรัพย์ธกสชุดถุงเงินนะครับวันนี้หัวข้อ topic น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับมีคนถามคำถามหรือเสนอแนะความคิดเห็นมาว่านะครับไปซื้อตัวสลากออมทรัพย์ธกสชุดถุงเงินนะครับซื้อมาแล้วแล้วก็ถามทางเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าวงเงินพันล้านนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับตัวสลากออมทรัพย์นะครับธกสชุดถุงเงินฝากหนึ่งร้อยบาทลุ้นนะครับ หนึ่งแสน บาทมากถึงเก้าร้อยรางวัลทุกเดือนเมื่อรับฝากเต็มวงเงินนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคำถามกันหน่อยฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยก่อนเข้าสู่เนื้อหา อ่านะครับคำถามว่าซื้อมาแล้วอ่าไม่ใช่เชิงคำถามเชิงให้ความคิดเห็นว่าเขาไปซื้อสลากนะครับ ออมทรัพย์ตัวนี้มาแล้วนะแล้วเขาบอกว่า ถามเจ้าหน้าที่บอกว่าวงเงินเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าวงเงินพันล้านถามว่าจริงหรือเปล่านะครับจริงแล้วก็เกินพันล้านด้วยเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่ง การที่จะถูกนะครับคือตัวสลากมีทั้งหมดเจ็ดหมายเลขนะครับเจ็ดหมายเลขการที่จะถูกนะครับ เก้าครั้งนะครั้งเก้าครั้งครั้งละ หนึ่งแสน บาทนะครับหมุนเก้าครั้งนะครับเก้าหมายเลข ไม่สนใจหมวดข้างหน้าเนี่ยแสดงว่าหนึ่งเลยนะครับการที่จะถูกได้เนี่ยนะครับมันต้องซื้อเต็มทั้งเจ็ดหมายเลขเจ็ดหมายเลขนะครับมันประมาณ เจ็ดหลักเนี่ยมัน เจ็ดหลักเนี่ยมันประมาณเจ็ดหมายเลขเจ็ดหลักมันประมาณสิบล้านหน่วยนะครับ สิบล้านหน่วยนะครับเพราะว่ามันต้อง ซื้อตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์ถึงเก้า เก้า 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 เก้านะครับ ศูนย์ เจ็ดตัวถึงเก้า เจ็ดตัวนะครับเท่ากับประมาณสิบ สิบล้านหน่วยไม่ใช่ประมาณอ่ะสิบล้านหน่วยคราวนี้หน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับก็คูณหนึ่งร้อย เท่ากับพันล้านบาท นี่คือ พันล้านบาทถูกเพียงเก้าหมายเลขนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดอีกอีกสไลด์หนึ่งนะบางคนอาจจะงงนะครับเปิดให้ดูนี่ เพราะว่าสลาก ออมทรัพย์ธกสชุดถุงเงินหมุนเพียงเก้าครั้งเพราะนั้นเก้าครั้งมันจะได้หมายเลขเก้า หมายเลขเท่านั้นนะครับ เก้าชุด นะชุดหนึ่งหมายเลขหนึ่งชุดหนึ่งหมายเลขหนึ่งถึงเก้านะครับมันจะได้เก้าหมายเลขนะครับเพราะนั้นเก้าหมายเลขเนี่ย หมายเลขละ หนึ่งแสน บาทนะครับถ้าคุณซื้อ หนึ่งพัน ล้านแบบเรียงเลยนะ เรียงปุ๊บเนี่ยคุณจะถูกแบบการันตีนะครับ ทุกงวดเก้าครั้งได้ เก้าแสน บาท ทุกงวดแน่นอน นะ นะครับ เก้าแสน บาททุกงวดแน่นอนถามว่าแล้ว ไอ้ที่บอกว่าเก้าร้อยรางวัลมันคืออะไรเก้าร้อยรางวัลเนี่ยหมายถึงว่าชุดหนึ่งเนี่ยนะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยสิบล้านหน่วยมันได้เก้ารางวัลใช่ไหมมันก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อยชุดอ่าถึงจะได้แบบเต็มวงเงินคือนะครับ งวดละ เก้าสิบล้านบาทรางวัลนะงวดละเก้าสิบล้านบาทมันต้องมีทั้งหมดหนึ่งร้อยชุด เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเก้าคูณหนึ่งร้อยเท่ากับเก้าร้อยรางวัลไง เออไม่ใช่โทษทีโทษทีเพราะว่าชุดหนึ่งมันชุดหนึ่งมัน เก้าเอาถูกแล้วถูกแล้วเก้าร้อยรางวัลเก้าร้อยรางวัลมันต้อง เก้าร้อยรางวัลมันต้องหนึ่งร้อยชุดถูกแล้ว มันต้องมีหนึ่งร้อยหมวดอ่าถึงถึงจะได้เก้าร้อยรางวัลมันต้องมีหนึ่งร้อยหมวดนะเพราะฉะนั้น มีหนึ่งร้อยหมวดก็คูณ หนึ่งร้อยไป นะ เท่ากับแสนล้านโดยประมาณไหนหมายถึงว่าเต็มวงเงินนะวงเงินเนี่ยมันประมาณแสนล้านนะครับ มันถึงจะ การันตีแบบอ่ามันถึงจะแบบเต็มวงเงินได้มีคนถูกในแต่ละงวดจะได้เก้าสิบล้านบาทนะครับทุกงวดไปเรื่อยๆนั่นเอง เก้าสิบล้านบาททุกงวดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ นะเพราะนั้นสลากตัวเนี้ยก็ต้องบอกเลยว่าถ้าซื้อน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดเอาเป็นหลักคณิตศาสตร์เนี่ยมันมีโอกาสถูก ยากนะแต่พอมันเป็นเรื่องของ เอ่อมันเป็นเรื่องของดวงอะเรื่องของโชคเรื่องของการ สุ่มตัวเลขขึ้นมาเนี่ย มัน ก็ บางคนซื้อแค่หน่วยสองหน่วยก็มีโอกาสถูกมันมีมีมีถูกมาแล้วนะบางคนซื้อนะครับหน่วยเดียวก็ถูกมาแล้วก็มีบางคนซื้อ เอ่อเป็นพันหน่วยก็ไม่ถูกก็มีนะครับก็ถึงบอกว่า เรื่องนี้ ให้มองเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการออมแล้วกันคือหนึ่งเลย เรานะออมเงินต้นไม่หายนะครับแถมได้ตัว ดอกเบี้ยนะครับเวลาขายหน่วยออกไป นะแล้วก็ หลักๆเราอยากจะลุ้นไอเนี่ยเงินแสนน่ะเผื่อมีดวง นะถ้าอย่างน้อย อ่าได้ขึ้นมานะครับมันก็จะเป็น เงินก้อนใหญ่เลยนะแสนหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับซื้อแค่ ไม่กี่หมื่นบาทนะครับได้เงินหนึ่งแสนบาทอ่าเป็นกี่เท่าล่ะใช่ไหมแต่แน่นอนแหละว่ามันถูกยากเพราะมันไม่มีรางวัลตัวรางวัลเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นรางวัลเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสี่ตัวใช่ไหม มันก็ถูกยากนิดหนึ่งก็ต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับ เพราะนั้นเวลาผมซื้อสลากเนี่ย ไม่ว่าจะสลากชุดไหนทั้งของธกสเองของออมสินเองเนี่ย ผม มองว่าซื้อเป็นกิมมิค กิมมิคและได้ลุ้นนะกิมมิคคือ ซื้อไปโดยที่ เรา คาดหวัง ว่ามีโอกาสที่จะถูก นะแต่เราก็ไม่ได้ตั้งความหวังว่ามันต้องถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าถ้าตั้งความหวังว่าอาจจะผิดหวังได้นะ นะครับซึ่งเราก็ถือถือว่า เป็นพอร์ตรูปแบบนะครับการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันนะที่อ่ะ เงินตัวนี้เราจะมาสวิตช์ลองลุ้นนะครับโชคกับตัวสลากดู นะครับแล้วก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเอาเงินก้อนนี้มานะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเพราะนั้นไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับลองดู